นี่ออก
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำแกงอ่อมใบยอใส่กุ้งนะคะ ก็ขั้นตอนแรกก็ใช้หัวกะทินะคะ มาเคี่ยวกับไฟปานกลางนะคะ เคี่ยวจนกว่าจะเป็นน้ำมันออกมานะคะ แล้วก็ค่อยเอาพริกแกงลงไปผัดค่ะ กะทิของเราก็เริ่มแตกมันแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ แนะนำให้ใช้น้ำมันพืชในการผัดพริกแกงไปเลยค่ะ เพราะว่าการที่จะมาเคี่ยวให้แตกมันค่อนข้างที่จะยากอยู่นะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันพืชเลยแล้วกันถ้าใครใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ จะได้รวดเร็วกว่านะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นพริกแกงแกงเผ็ดของเรานะคะ ก็จะมี ตะไคร้มะกรูด แล้วก็มีข่านะคะ แล้วก็จะมี กระเทียม มีหัวหอม จะค่อนข้างหนักไปทางกระเทียมนะคะ พริกแกงเผ็ด เดี๋ยววันหลังจะมาสอนตำให้ดูนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีกลิ่นหอม
พริกแกงต้องผัดให้ฟูอ่ะ
สังเกตว่าถ้าพริกแกงได้ที่แล้วมันจะเริ่มฟูแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ เห็นไหมคะว่าใช้กะทิสดนะ มันจะมันมากๆเลย นี่
มัน หอม
แม่ครัวเรานะ <laughs> แม่ครัวเรามันหอม พูดไม่ค่อยออก วันนี้ก็ถ้าแสงไม่สวยต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า ฝนตกลงมานะคะ ช่วงนี้แบบมันจะมืดๆสลัวๆนิดนึง แสงก็อาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ ก็เติม น้ำกะทิของเราลงไปนะคะ อันนี้เป็นหางกะทิใช่ไหมน้องแม่ม
หางกะทิจ้ะ
เติมลงไปนะคะ ใส่ลงไปรอบนอกของกระทะนะคะ เพราะว่ามันมีพริกแกงที่ติดอยู่รอบๆนอกนะคะ จะได้กระทะจะได้ไม่ไหม้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็รสดีหรือชูรสนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าใครทานหวานก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงมาด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ทานหวานก็จะไม่ได้ใส่นะคะ ก็ถ้าใครใช้เป็นกะทิกล่องนะ ก็เวลาเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ก็ค่อยๆค่อยๆเติมไปทีละน้อยนะ เพราะเดี๋ยวกะทิกล่องมันจะขาดความมันนะคะ คือหลังจากที่เราใส่กะทิกล่องไปแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเติมน้ำเปล่านะคะ อย่าไป บางทีน้ำมันไม่พอนะ อย่าไปใส่ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวกะทิมันจะเจือจางนะ
รอเดือดแป๊บนึง
เดี๋ยวรอเดือดก็จะใส่กุ้งแล้วค่ะ กุ้งเราก็วันนี้ไม่ได้แกะนะคะ แต่ว่า ตัดเอาตรง ปีกุ้งออกนะคะ ตัดเอาตรงหนวดออกนะคะ
หนวดแหลมๆ
เพราะที่ว่ากุ้งจะได้มีรสชาติหวานจากเปลือกแล้วก็ส่วนหัวนะคะ เหมือนเป็นน้ำสต๊อกนะคะ ก็เลยไม่ได้แกะนะคะ แต่ว่าถ้าใครสะดวกจะแกะนะคะ เพื่อความทานง่ายก็แกะได้เลยค่ะ พอเดือดดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบยอลงไปนะคะ
ใบยออย่างนี้ก็ยุบ
ใบยอก็เห็นเยอะๆอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ยุบลงไปนะคะ ถ้าใครชอบที่จะ ทานเยอะๆก็สามารถใส่เยอะได้ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็ลดปริมาณลงได้นะคะ เนี่ยบางทีถ้าเราใช้กะทิกล่องนะ เราเทกะทิลงไปหมดกล่องแล้วใช่ไหมคะ เราไม่พอเราสามารถเติมน้ำเปล่าได้ แต่ว่าเวลาที่เราเติมน้ำเปล่าเราจะต้องค่อยๆเติมนะคะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกะทิสด แต่ว่าถ้าใช้กะทิสดเนี่ยมันจะสะดวกนะ ซื้อมาแล้วก็เนี่ยมีหัวมีหางมาเนี่ยพอแกงแล้วก็อร่อยด้วย แต่ถ้ามันไม่มีก็ต้องใช้กะทิกล่อง
กุ้งโผล่แล้ว
พอ แกงมันพอใบยอมันเริ่มยุบนะคะ ก็กุ้งมันก็จะ ออกมานะคะ ชัดขึ้น
เดี๋ยวปิดฝาก่อน
ปิดฝาปิดฝาครอบไว้ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะคะ แล้วก็ถ้าขาดรสชาติอะไรไปก็เติมเอานะคะ
คนก่อน
คนนิดนึงนี่กุ้งของเรา แกงอ่อมนะคะ เวลาเหลือแล้วสามารถแช่ตู้เย็นไว้ คือว่าเป็นแกงที่ยิ่งอุ่นแล้วก็ยิ่งอร่อยค่ะ เพราะว่าน้ำแกงมันจะเข้าลงไปในเนื้อของใบยอนะคะ
ไปยอนี่เคี่ยว
นี่เราแกงกันไม่ขี้เหนียวกุ้งเลยเห็นไหม เน้นกุ้งเลยไม่เน้นผัก
ชิมก่อน
ชิมก่อนนะคะ ใช้ช้อนชิม ค่อยๆเติมนิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันขาดอะไรเดี๋ยวว่าถ้ามันเค็มมากไปมันจะแก้ไม่ได้นะคะ อร่อยยัง
เค็มนิดหน่อยไหม
เค็มนิดหน่อยก็ใส่น้ำปลาไป
เค็มนิดหน่อยดีกว่า เรายังชอบกินเค็ม
จริงๆก็แค่นี้ก็สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ
พอละ
นี่
เดี๋ยวรอไปยอแบบนิดไอ้นั่นนิดนิ่มๆเยอะๆนิดนึง
สุก เดี๋ยวเราก็จะ ตั้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ สักประมาณ5นาทีนะ ให้มันน้ำแกงมันซึมเข้าไปในใบยอนิดนึงนะคะ
แต่ถ้าใครชอบแบบเขียวๆก็แบบนี้ก็ได้เลย แล้วเดี๋ยวพอเคี่ยวไปสีมันก็จะเข้มนิดนึง ใบยอ กุ้ง
ก็แกงของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ ก็จะทำการเติมหัวกะทิลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟใส่ชามแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้แม่เราชิมให้ดูนะคะว่าอร่อยไหมนี่ใบยอเน้นๆเลย
อร่อย
อร่อย กินแค่ผักก็อร่อยแล้วนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ